อยากสวยแบบแนวใหม่ก็ต้องดูช่างเป็นหลักนะคะ ช่างเปรี้ยวมากนะคะ ช่างลูกสาวแม่นี่มีแต่เปรี้ยวๆทั้งนั้นเลย เป็นแบบอย่างแห่งแฟชั่น นี่ลูกค้านัดคิวเข้ามา นี่เป็นการดัดโฟมนะคะ นวัตกรรมใหม่ดัดโฟม เป็นดัดไม่มีแอมโมเนีย ไม่มีสารเคมีที่รุนแรงเลย แล้วก็ทำให้ผมเติมเคราตินไปในตัวด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้มีส่วนผสมของทองคำด้วย มีเคราตินด้วย เป็นสูตรพิเศษของโอดี้นะคะ ของอาจารย์แม่เอง ลูกค้า วี ไอ พี นัดคิวเข้ามานะคะ คิวจะแน่นนิดนึง อันนี้จะเป็นยืดโคนดัดปลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดัดวอลลุ่มโดยช่างไอซ์นะคะ ช่างธิดา อันนี้ก็คิวที่จองนะคะ เข้ามานะคะ ก่อนปีใหม่นะน้องไอซ์เนาะ
ใช่ค่ะมาทำสวย
เรามีหลายอย่าง อาทิตย์หน้าเรามีเริ่มจับฉลากใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะอาทิตย์หน้าเริ่มมีจับฉลากนะคะ
อาทิตย์หน้าจะเริ่มจับฉลากนะคะ ทีนี้คิวเคมีก็จองมาแล้วห้าท่านนะคะ เจอกัน เจอกัน